มันแปลกๆเหมือนกัน
ไม่น้องใหม่
บรรยากาศใหม่
ปกติมันเป็นโต๊ะเนาะ
บรรยากาศ
ใช่ปกติมัน
ไม่เห็นนานไม่เจอนานไม่เจอนาน
ไม่ค่อยเจอแบบนี้
กลับไปสู่ยุคสมัยไม่
ยุคเมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนแบบนี้เลย
โอเค
จำได้ว่าไม่ได้เจอแบบนี้นานมากแล้ว
โควิดไง
ยุคยุค
เพราะโควิดเราต้องแบบห่างๆกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
พี่พี่พี่กำพร้อมไหม
แล้วที่จับยี่สิบนาทีด้วยนะ
พี่พี่กำพร้อมไหม
ยี่สิบนาทีเลยเหรอ
อ่ะชีวิต
ผมมันไม่เท่าไหร่หรอก
อ่ะช่วยเกรงใจใหม่นะ อ่ะโอเค
สักพักนี่คือไมค์สั่นอย่างนี้แล้วนะดิกดิกดิกกันนะ
อ่ะไปค่ะวันนี้ค่ะกับมาครับมาร่วมงานครับ
ครับผมสวัสดีครับภูวินนะครับวันนี้อยู่กันที่ COVERNAT ที่ Siam Square นะครับผมเป็นครั้งแรกที่ COVERNAT มาเมืองไทยนะครับพร้อมกับ Flagship Store ที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยพร้อมเปิดรับสำหรับคนไทยทั่วประเทศเลยนะครับผม
เป็นไงบ้างพอเราได้เดินดูละ เออ
ใช้คำว่าได้เดินดูแล้ว
ได้เดินชมเดินชม
ยัง
ไม่กี้ไงจับนิดๆหน่อย
เพิ่งเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาเอ่อต้องบอกเลยว่าวิเสื้อผ้าสวยๆหลายชิ้นมากๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสไตล์ผมมากๆเลยเอ่อ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัวเมื่อเช้าใช้คำว่าเมื่อเช้าได้ไหมเมื่อกี้แล้วกันเมื่อกี้คือเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็คือชุดที่ผมใส่มาเนี่ย คือเป็นสไตล์เดียวกันกับชุดที่ใส่วันนี้เลยก็คือเป็นเสื้อเสื้อเบสบอลพร้อมกับกางเกงวอร์มแบบนี้เลยก็คือคล้ายๆกันเลยดังนั้นเอ่อเป็นสไตล์ที่ผมเชื่อว่าเข้ากับคนไทยหลายๆคนมากๆแล้วก็ใส่สบายเหมาะกับอากาศร้อนๆของเมืองไทยด้วยเหมือนกันใช่ครับ
ร้อนของบ้านเราด้วย
ๆดีไซน์เป็นไงถูกใจเลย
อุ้ยถูกใจเลยครับ
ใจเลย
อืม
ผมก็คือเข้ามาก็คือเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยอ่ะมี sample ของผม
อือฮึ
ที่จะเห็นแล้วก็มีทั้งของแอลลี่กับเชอแตมที่ใส่กันให้ดูนะครับผมก็สามารถเอามาจับ match กันเป็นเสื้อผ้าที่สวยแล้วก็ใส่สบายสำหรับอากาศช่วงร้อนแบบนี้ด้วยตอนนี้ด้วยครับผม
ถ้าให้ภูวิน match อะค่ะแบบไหนดีลองแนะนำได้ไหม
โหถ้าให้ผม match เหรอครับผมผมว่า ตอนนี้ด้วยความที่อากาศมันค่อนข้างร้อนนะผมว่าเป็นเสื้อเชิ้ตน่าจะกำลังดีแล้วก็หาเป็นกางเกงวอร์มแบบนี้ก็ได้ใส่สบายๆอยู่ในออฟฟิศแล้วก็หรือไม่ก็เป็นกางเกงขาสั้นก็ได้ครับผมอ่า
หมวกสักใบ
ฮะหมวกสักใบก็ได้แล้วแต่สไตล์อ่ามีให้เลือกเหมือนกัน
เป้สักหน่อย
อ่าไม่สักหน่อยก็ได้เหมือนกันเอาไปเอาไปทำงานได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าใครมาแวะกันที่ Flagship Store ที่นี่ก็มี photo booth ด้วย
อ่า
อ่าเผื่อมาถ่ายรูปกันเล่นได้เมื่อกี้เห็นแอลลี่กับเชอแตมถ่ายรูปกันอยู่
ฝากหน่อยค่ะฝากสำหรับแฟนที่แบบอยาก มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆเราเออ
ครับผมก็ฝากกับ COVERNAT นะครับผมครั้งแรกที่ไทยนะครับกับ Store Flagship Store ที่ใหญ่ที่สุดที่ไทยนะตอนนี้ครับผม ก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับที่ Siam Square ครับผม
อัปเดตงานกันหน่อยจ้า
ครับผมอัปเดตงานอะไรอยากรู้อะไร
เออ
ใช้คำนี้ละกันอยากรู้อะไร
อยากบอกอะไรดีกว่า
อยากบอกอะไรกันนะอยากบอกอะไร
เอออยากบอกอะไรก่อนลูกมา
อยากบอกอะไร
เดี๋ยวเรื่องที่อยากรู้บอกไม่ได้
<laughs> ผมไม่รู้ครับผม
เออกับ
มีอะไรอยากฟัง
อืม
เออ
อ๋อมีอะไรอยากเล่าให้พี่ฟังเหรอก็ช่วงนี้ช่วงนี้สบายดีครับ
เออ
เออ
<laughs> ช่วงนี้สบายดีก็เอ่อมีซีรีส์ที่กำลังจะเปิดตัวอีกไม่นานนะครับผม
ว้าวมีซีรีส์
ครับกับทาง ช่องวันด้วยอ่า
สวัสดีเออ
เออ
ซึ่งจะบอกไม่ได้
ครับผม ครับ
บอกได้ยัง
บอกได้
บอกได้บอกได้บอกได้แล้วครับผมก็คือเอ่อซีรีส์เรื่อง
อ่าอ่าเป็นยังไงยังไงลูก
Taste
เออ
อืม
นะครับผมก็เอ่อเด็กห้าสี่สามสองซีรีส์เรื่อง Taste เด็กเจนแซบนะครับผมออกไลฟ์เหรออ๋อเหรอ
คัดเองเลย
ก็เองก็เอง
คัดเองได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนไปคัดให้
ได้ไม่เป็นไรเออเออ
เออเดี๋ยวนี้ชิวๆชิว
เอ่อ ซีรีส์เรื่อง Taste เด็กเจนแซบครับผมก็มาไปเดือนหน้ากันแล้วครับผมก็จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
อืม อืมเป็นไงการถ่ายทำตอนนั้นมันเป็นไงบ้างเพราะต้องอยู่กับแก๊งที่แบบโอ๊ย
โอ้โหปวดหัว
ชาลิตก็คือปวดหัวแล้วอะ
ปวดหัวเลย
โอ
เราเป็นแกนนำ
ลูกสาวฉัน้คือสุด
ยอย่าพูดถึงชื่อนั้นเลย ไม่เขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็แบบอยู่ด้วยสนุก
ๆเอ อ อืม
เพียงแค่ว่าบางครั้งสนุกเกินไปหน่อย เออสนุกมากสนุกมากบรรยากาศในกองโดยรวมคือแบบมีความสุขกันมากๆคือถึงแม้ว่าเอ่อตัวเนื้อเรื่องเองมีความเข้มข้นมีทั้งเอ่อรสหวานเอ่ย
อืม
เปรี้ยวๆเอ่ยเผ็ดๆเอ่ย
เปรี้ยวความแซ่บเออ
ใช่แต่ว่าบรรยากาศหลังกล้องก็คือแบบสนุกมากเฮฮากันมากๆครับผมด้วย cast ทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าผมว่า เรื่องนี้
น่าจะ
เข้มข้นแน่นอนเลยก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
เออเข้มข้นแน่นอน
ภูวินอยู่หน่วยไหน
ไอ้นะครับ
อยู่หน่วยไหนเราอยู่หน่วยไหน
เป็นหน่วยไหนคะ
เป็นหน่วยไหนเหรอครับผมเป็นเป็นตัวกลางแล้วกัน
อืม
เออ
เอ่อเราไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายแต่เราก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นอ่า
เออพูดได้ลุ้นพูดได้ลุ้น
เทาๆไปเทาๆเหรอ
อ่าครับผม
อยู่ตรงกลางเทาๆ
ไม่บอกเออ
มันถือเป็นบทใหม่ๆสำหรับภูวินป่ะคะ
ถือเป็นบทใหม่ไหมผมว่าใหม่ครับเอ่อเป็นรสชาติที่ผมเชื่อว่าคนดูยังไม่เคยได้เห็นจากผม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวผมเอง เกือบทุกตัวละครในซีรีส์เรื่องนี้จะได้เห็นนักแสดงทุกคนในหลายๆมุมมองที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมาก
แซ่บแบบคือ
แซ่บแบบชื่อเรื่องไหมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมว่าแซ่บจริงไหม
เอ
เออ
เออ
ออ่ะพาซีรีส์เราอะคะ
part ซีรีส์ของผม
ยังไงดีคะ
หมายถึงเรื่องไหนครับผม
เรื่องที่รอมานานแล้วว่า
เอาเรื่องที่เราเออเรื่องที่เรามัน
เรื่องที่รอมานานแล้วหมายถึงเรื่องไหนล่ะครับผม
เอาเรื่องที่จะซื้อ
สับทุกเดือนเปลี่ยนทุกเดือนอ่ะ
สับทุกเรื่องเปลี่ยนทุกเรื่อง
เรื่องที่เราเออเออเรื่องที่ทุกคนต้องปั้นร่างทองต้องขี่ม้าต้องอะไรเงี้ย
เอ๊ะซีรีส์นี้ชื่อเรื่องอะไรนะครับผม Scarlet Heart ใช่ไหม
เออสกลหลูก
เออก็รอ
ย่อก็มา
เดี๋ยวนี้คือถ้าพิมพ์ชื่อย่อไปในทวิตก็คือมีแต่แบบ
นี่จะเจอ
คาดเดาเฉย
คาดเดา
อืม
ว่าใครเล่นเป็นตัวละครไหนเนาะเมื่อไหร่เนาะ
เมื่อไหร่นะใช่เออ
ก็ใกล้มากๆแล้วครับผมก็ด้วยความที่ว่าอาทิตย์หน้าเป็นคอนเสิร์ต แอล แอล ก็
อ่า
หลังจากคอนเสิร์ต แอล แอล ทุกคนก็จะเท
คิว
คิว
อ่า
ให้กับเอ่อส
ซีรีส์อย่างเต็มที่แล้วเออแล้วก็รอ
สกลฮอ สกลฮอของเรานะแล้วนะครับผมก็เอ่อฝากติดตามกันด้วยก็เดี๋ยวเอาจะเอามาให้ทุกคนได้ดู ภายในเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
อืม
แต่ว่าด้วยความที่สเกลโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่
อืม
ก็จะทำกันให้เต็มที่ครับผมก็ขอเวลาปั้นกันหน่อย
อืมให้โอกาสปั้นก่อน
ให้โอกาสปั้นหน่อย ซึ่งก็ไม่หน่อยเหมือนกันใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
ภูวินปั้นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ครับผม ปั้นอะไรครับผม
อันนี้คือเป็นร่างทองยังหรือมันจะ
เออปั้น
เออ
ทองกว่านี้
เออมันมีทองกว่านี้ไหม
โอ้ยมันปั้นได้กว่านี้อีกนะครับผม
เออ
เราพี่วินเลยปะ
ครับผมโอ้ยผมว่าอย่างพี่วินนี่ก็ยังจะน้อยไปนะ
เออ เห็นงี้ซ่อนนะซ่อนไว้
จอร์จเวอาร์เหรอคะ
เขาโจทย์แล้วนะไง เขาจะไปแบบพี่จอนเลยเหรอ
โอ้โห
บอกกับพี่จอนนะ
ว่าดีกว่าเดี๋ยวพูดแล้วคนคาดหวัง
เออแต่ก็
ก็
ได้เห็นแน่นอน
แต่ก็คือทุกคนพยายามกันเต็มที่กับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ
อืม
physical เอง เรื่องเอ่อ acting เอ่ยเรื่อง production เอ่ยตัวเซตเอ่ยนะครับผมก็ขอเวลากันนิดนึงนะครับ ให้เอ่อพวกเราได้ทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้อย่างดีที่สุด
อืม
นะครับผมก็เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนชม ไม่เร็วๆนี้หรอก รอไปก่อนแต่ได้ดูแน่นอน
แต่ได้ดูแต่ได้ดูแน่นอนเออเออ
ได้ดูแน่นอนได้ดูแน่นอน
มันมีอะไรใหม่ๆที่ท้าทายภูวินนะคะเรื่องนี้
มันมีอะไรใหม่ ๆ ที่ท้าทายผมไหม ผมว่ามีอะไรใหม่ ๆ เยอะที่ท้าทาย แต่ก็ยังตอบไม่ได้ ไม่ใช่ไม่อยากตอบนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ว่าจะเจออะไร
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้อ่านบทครับ
เดี๋ยวไว้อัปเดตไว้อัปเดต
ใช่เพราะว่านี่ก็คือหลัง แอล แอล ทุกอย่างก็จะเริ่มแบบ kick off แบบเต็มที่แล้ว
อืม
ดังนั้น
งั้น แอล แอล ก่อน
อ่า แอล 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 ก่อนใช่ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน แล้วก็เดี๋ยวสกลฮอมาเมื่อไหร่
เออ
ก็จะอุ๊บกันอยู่ดี
เออ
จะพวกผมจะรู้แล้ว แต่ก็ยังพูดไม่ได้อยู่ดี
เออไม่เป็นไรทุกคนอดใจรอได้เออแต่ไม่อดใจรอแล้วกับ
อ่า อ่า
L O L
แอลแอล
แล้วใกล้
อ่า
ยังไงดีครับ
ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วใน part ของโชว์พวกเรา
อุ้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอครับ ถ้า part ของผมเกือบร้อยแล้วครับผม
นี
อ่าคือก็คือ
่
เอ่อ ถ้าไม่เกือบร้อยก็น่าเป็นห่วงอยู่เพราะเขาเจอที่หน้าแล้ว
เออก็ซ้อมกันหนักใช่ไหม
ซ้อมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงซ้อมครับผมก็เอ่อต่างคนต่างคู่แล้วก็ต่างกรุ๊ป
อืม
ต่างสลับกันเข้าห้องซ้อม
อือฮึ
ครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงซ้อมก็ถึงแม้ว่าผมมาอยู่ที่สยามสแควร์วันนี้ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคน
ไปทยอย
ซ้อมอยู่
ที่อยู่ที่ตึกแกรมมี่คอยซ้อมอยู่ครับผมก็เรียกว่าเข้มข้นกันเลยทีเดียว แล้วก็เตรียมโชว์มากัน มหาศาลบอกเลยว่าปีนี้มหาศาล
อืม เราแอบไปเห็นของของคนอื่นบ้างยัง
อุ้ยบอกตามตรงยังไม่ได้เห็นของใครเลยครับผม
อืม
เพราะว่าโฟกัสแต่ของตัวเองแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าปีนี้จำนวนคนมันเพิ่มขึ้นเยอะ เหมือนกันก็
อืม
ยี่สิบสอง คนเนาะเอ่อ ห้องซ้อมมันไม่พอ
ไม่สลับเวรหรอแต่
สลับสลับเวรสลับเวร
มือ
จะเดินเหยียบเท้ากันเนาะ
ใช่เพราะว่าอุ้ยทุกวันนี้คือแบบ เวลาไปซ้อมที่ตึกแกรมมี่กันทีนึงเนี่ยคือทุกคนไปผิดชั้นกันหมดเลย
อืมเพราะเหมือนจะแยกย้ายกันแต่ละชั้น
อืม เพราะแต่ละคนซ้อมคนละที่กันเนาะ
ใช่แต่ละคนซ้อมคนละที่แบบหลายๆครั้งผมเข้าออฟฟิศปุ๊บแล้วเขาก็จะถามผมว่าแกมาทำอะไรที่นี่อ่ะไปซ้อมข้างล่าง
เออ
อ่าหรือไม่ก็หลายๆครั้งก็พอไปข้างล่างปุ๊บก็บอกว่าไม่ใช่ข้างล่างข้างบน
อืมอืม
อืม
แต่ว่าทุกคนจริงจังกับ part แอล แอล ครั้งนี้มาก
อุ้ยจริงจังจริงจังครับผมก็ทั้งตัวการแสดงเองตัวโชว์ต่างๆเองก็ฝากติดตามมันด้วยครับผมแล้วก็ฝากเตรียมท้องเตรียมเสบียง
ท้องเลย
กินให้อิ่ม
กินไปให้พอครับผมเพราะว่า
เออ
เลยไปอีกวันหนึ่ง
สักกี่ชั่วโมงดีรอบนี้สักกี่ชั่วโมงดีคะ
สักกี่ชั่วโมงดีเหรอครับผมก็เอ่อ ยังไม่รู้เหมือนกันรอ run through
เออ เออ
รอ run through อยากรู้เหมือนกันว่า
จบสักตีสองจบสักตีสองอย่างนี้นะ
อะไรนะครับผม โอ้โหตีสองอันนี้คือโชว์ใช่ไหมไม่ใช่ benefit ด้วยใช่ไหม
โชว์อย่างเดียวใช่โชว์อย่างเดียว
ไม่ โชว์ส่วนหนึ่ง
โชว์ส่วนหนึ่ง
แต่การพูดคุยอ่ะน่าจะนานอยู่
การพูดคุย
กว่าจะครบ
เออ
คือตอนนี้ไม่ได้ห่วงความยาวโชว์ด้วยนะห่วงความยาวตอนพูดคุย
อ่า
ขอบคุณยี่สิบสองคนเนี่ย
เออ
อืม
เผื่อไว้สักสามชั่วโมงมา
จริงใช่ไหมเออแล้วเรารสชาติของเรากับท่านท่านปอน
อืม อ่ะขิง
เออท่านปอน
ท่านท่านปอน
ท่านก่อน
ท่านท่านปอน
เนาะ
เขาซื้อยังตึกเนี่ย
เป็นไงรสชาติโชว์ของเราจะเป็น
เออ
พี่
เออ
ไงคะ
พี่ถายอมขายยัง
เออพี่ชายใครอ่ะ
เออ
ท่านปอนก็ทำโชว์กันด้วยกันมาเยอะแล้วเหมือนกันก็อย่างที่บอกเต็มที่แล้วครับผมแล้วก็เอ่อบอกว่าปีนี้ได้ทุกอรรถรส
อืม
อ่า
แน่นอนอ่า
เป็นการต้องเตรียมอะไรไหมเตรียมใจ
ต้องเตรียมอะไรไว้เหรอครับผมเอ่อ ผมว่าเตรียมเสียงไปแล้วกัน
แน่
อ่าเพราะว่า
เตรียมเสียงกรี๊ดไป
เตรียมเสียงกรี๊ดสองวันเนาะ Impact หลายชั่วโมงด้วยก็เตรียมเสียงกันไปให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ เอ่อเตรียมคอให้ชุ่มฉ่ำไว้ก่อนอ่า
คำถามเดียวแฟนๆต้องแก้บนไหมคะ
ต้องแก้บนไหมครับเขาบนอะไรกันไว้ล่ะ
อ๋อเราไปส่งมาเขาไป
เอาเขาก็เออเขาอยากเห็นอะไรในโชว์ของเรา
เออ อุ้ยอันนี้ผมไม่ทราบเลยเขาไปบนอะไรกันไว้
เยอะแยะมากมาย
ไม่มีแบบอยากให้เป็นแบบนั้น
อุ้ยจริงเหรอ
ต่างๆนานา
stage คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
stage คนนั้นคนนี้เหรอวิ บอกตามตรงไม่รู้เลยว่าเขาจะได้แก้บนไหมเพราะว่าไม่รู้เขาบนอะไรไปบ้างแต่ว่าคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เออ
มีแต่สิ่งที่เอ่อทุกคน น่าจะ ตั้งตารอหรือไม่ก็อาจจะคาดไม่ถึง
อืม
อืม
อ่า
เราเราเราได้เจอกันครบ ยี่สิบสอง บ้างหรือยังคะเราอยู่ในห้องเดียวกัน
พัด พัดที่ยังไม่ครบยี่สิบสองอ่ะแค่แค่สิบคนน่ะยังยังไม่
รวม ยังไม่เจอเลย
ยังไม่ครบเลย
เจอเลย นะ
เออทุกคนงานยุ่งทุกคนงานยุ่ง
เออค่อยๆค่อยๆมา
อืมก็ก็เขาเรียกว่าเอ่อทุกคนต่างมีตารางงานของตัวเองแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนไม่ได้ซ้อมไม่เต็มที่เอ่อทุกคนสลับกันไปกันซ้อมอย่างเช่นแบบเอ่อบางคนมีงานเย็นก็ไปซ้อมกันมาแล้วตอนกลางวันอ่าบางคนมีงานกลางวันก็ไปซ้อมกันตอนเย็นครับผมก็เอ่อตามคิวกันไปแล้วก็ผมเชื่อว่า
อืมอืม
มาเจอกันแล้วน่าจะสนุกเฮฮาแน่นอนครับผม
สมมติให้ฟุ้งๆเลยอ่ะภูวินอยากจะแบบทำโชว์อ่ะ
ฟุ้งฟุ้งฟุ้งว่ะ
ฟุ้ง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 
ฟุ้งๆเลย
ฟุ้งๆเลยเหรอครับผม
เออฟุ้งเลย
ถ้าถ้าฟุ้งนี่ผมอยากทำโชว์กับเอ่อ คนที่ไม่อยู่ใน แอล แอล ดีกว่าเพราะว่า
อ่า
คนนี้อยู่ใน แอล แอล ผมได้ทำโชว์อยู่แล้วอ่า
เอ
อะใคร
อักษรย่ออักษรย่อ
อ่า <laughs> อักษรย่ออักษรย่อ
เดี๋ยวไปตามหาอีก
อยากอยากอยากเต้นกับพี่สกายอ่า
เออ
ชื่อย่อสกาย
เออตัว
ชื่อย่อ
ทำทำไมหน้าเราไปขนาดนั้นนะ
ตึงเลย เออเป็นเป็นตัวตึงไม่สนิทกับร่างกายเลย
เออ
ครับ ไม่มันมันสนุกไงเออ
เขาสนุกเขาสนุกใช่
แต่แต่จริงๆพี่แอบคาดหวังอีกหนึ่งคนที่อยากจะเห็นลูกของเธอไงจะมีโอกาสได้ไป
ครับ ครับ
เออ
จอยบนเวทีกับเธอวะเนี่ย
น้องเพิ่มพูนจะได้เออ
อ๋อน้องเพิ่มพูน
น้องคลอดหรือยังน้องคลอดหรือยัง
เขารอดหรือยัง ตัดสายสะดือน้องหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็ถ้าถ้ายังไม่คลอดก็น่าจะยังเป็นผ้าอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
กำลังลอยลอย
โอเค
หรือว่าอาจจะยังไม่ถอดมาเป็นผ้าด้วยซ้
เออ
อ่าโอเคเลย
ำแต่ว่าน่าน่าจะมีแหละมั้งไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็รอติดตามกันด้วยครับผม
อืม เออคิดว่าลูกเราจะเป็นลักษณะแบบใครฮะจะเป็นสตาร์แบบเราไหม
สไตล์แบบเราไหมเหรอ
เออ
ผมเชื่อว่าลูกของทุกคนเนี่ยมีความคล้ายพ่อแม่ อ่าดังนั้นก็
เออ
น่าจะได้
มี ลูกเราคูไหมคูคูไหม
อิทธิอิทธิพลจากพ่อแม่หน่อยเอ่อผมว่าไม่คูลหรอกครับผมดูผู้ปกครองอีกคนนึงค่อนข้างเบียวอยู่ผมว่าน้องผมน่าจะเบียวแน่นอน
อืม เออเออเออแต่ว่าได้เล่นเรื่องของโฟกัสซังไหมเออหลายๆคนโดนโฟกัสซังตก
ผมยังไม่ได้เจอเลยใช่ไหมผมยังไม่เคยเจอแมสคอตสักตัวเลยของ
อ๋อเหรอเหรอ อืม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 
ของที่จี เอ็ม เอ็ม
หลานหลาน
ครับผมแต่เดี๋ยวนี้น้องก็ไปไกลแล้วผมเห็นออกงานไม่มีพ่อแม่ด้วยล่าสุด
เออ เอาดิมาเลี้ยงงานแล้ว
เออ นี่พวกผมยังคุยกันที่ตึกแกรมมี่อยู่เลยนะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยน้องอ่ะงานเยอะกว่าพวกผมแล้ว
เออ เออ
ยอม
ไม่มีแล้วนะน้องมามางานกับพวกผมมามีแต่พวกผมมาต้องไปหาน้องที่งาน
เออ เออมีมีเขาเรียกแบบพ่อพ่อป้าป้าอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เรียกว่าอะไร
เออ
อืม
เออพ่อพ่อหรือว่าป้าหรือว่าอะไร
เอ่อ
เขามีแบบดาดาดีๆอะไรอย่างงี้เขามีนะ
มีคิดไหมมีคิดไหมเออ
ยังไม่ได้คิดครับผมแต่ไม่เรียกมึงก็พอใจแล้วครับ
ไม่ ขั้นตอนท่านตอนเขาเลือกไปแล้วว่าเขาเป็นท่านไง
ลูก
เอาเป็น
ไม่
ลูก
พันเนี่ย
ลงเออท่านตอน
ลูกเรียกมึงไม่ได้
ยังไงก็ได้ขอให้ลูกไม่เรียกมึงก็พอใจแล้ว
เออเอออ่ะอ่ะสุดท้ายฝากถึงแฟนๆที่ไม่ได้มีบัตรหน่อยแต่มี live stream
เออเรามีอะไร
ครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มีบัตรนะครับผมก็ยังมี live streaming ticket ให้ซื้อกันนะครับจนกระทั่งถึงวันโชว์นะครับน่าจะเอ่อพอเข้าโชว์ไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงปุ๊บน่าจะตัดนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะครับก็เอ่อฝากเข้าไปเจอกันออนไลน์กันได้นะครับผมหรือไม่ก็เอ่อถ้าไม่สะดวกจริงๆก็สามารถมาเป็นทีมหน้า
อือฮึ
Twitter ได้
อ่า
นะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมีคลิปหลายๆคลิปหลุดออกมาให้ดูอยู่แต่ว่าถ้าอยากได้อรรถรสแบบเต็มๆนะครับผมก็ live streaming ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็
อืม
ไม่ค่อยสนับสนุนบัตรที่ขาย up ราคานะครับผมก็
อืม
ครับ
ระวังมิตรจิตมิตรใจเนาะมิตรมิตรจำนวนมากเออ
เราระวังกันก็ดีครับผมมิจฉาชีพเยอะอยู่เหมือนกันครับช่วงนี้ครับผม
อืม โอเคครับ
ได้แบบเออ
อู้เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ก็เอ่อ work กันไปเยอะ work กันไปเยอะมีมีผ่านบ้างมีไม่ผ่านบ้างเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม ยากอีกไหมคะเพลงนี้เพราะเพลงเก่าก็คือ
เพลงที่เรายากมาก
ยากมาก
โอ
อืม้
เอ่อ ไม่รู้ว่าจะยากหรือไม่ยาก เพราะว่าอย่างที่บอก work กันไปเยอะเหมือนกัน มีที่ผ่านและไม่ผ่านเหมือนกันครับผมแล้วก็เอ่อที่ผ่านก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หยิบ
อืม
เพลงไหนมาใช้นะครับผมแต่ก็น่าจะเร็วๆนี้กันแล้วครับผมก็ยังมีการทำเพลงกันอยู่เรื่อยๆนะทำเพลงกันอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไทม์ไลน์เมื่อไหร่อะไรยังไง อันนี้ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแต่คิดว่าเอ่อไม่นานมากครับผมไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอ เป็น feel ไหมเออ
จะเป็นสามช่า
โอ้ยผม ผมว่า feel feel เปลี่ยน feel เปลี่ยนอยู่แล้วครับผมคือเอ่อยังไงก็ยังอยากให้ความเป็นศิลปินเรามีความรอบด้านแล้วมีความกลมกล่อมก็เอ่อฝากติดตามกันด้วยครับผมว่าจะไปในทิศทางไหนจะไปในรสชาติไหนต่อครับผม
เออ
เร็วมีเดียม นะ
ไม่รู้เลยว่าเพลงไหนจะผ่าน <laughs> ใช้คำนี้ก่อนเลยดีกว่า ไม่รู้เลยว่าเพลงไหนจะผ่านก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
มีเพลงที่แบบว่าเขียนเองบ้างไหม
มีครับมีทั้งที่มีทั้งที่เขียนเอง มีทั้งที่พี่ๆในค่ายช่วยเขียน แล้วก็มีทั้งเอ่อของที่ไป work กับที่อื่นมาด้วยครับผมก็เอ่อใครจะได้เป็นคนแต่งเพลงก็เดี๋ยวรอติดตามดูเหมือนกันแล้วกัน
ใครจะเป็นผู้ถูกเลือกเนาะ
ใครจะเป็นผู้ถูกเลือกครับผม
เออ
รอรอ อ่ะล่าสุดในเอเห็น skill การขายของคนชื่นชมในบ้างคะ skill การ ทวีต
ครับผมอ่ะ
ว่าแบบเออภูวินแบบว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะขายเก่งแบบลูกค้ารักอะ
นักขาย
อ่
ขายมือทอ
อุ๊ย
า
อัน
งเออย่านขายมือทอง
อันนี้อันนี้ไม่ทราบเลยคือคือยังไงนะครับ
จบ จบจบได้ในหนึ่งทวีต
เออหมายถึงว่าสามารถขายของขายของ
อ๋อ
ทวีต
จบได้ในหนึ่งทวีต
ขายได้ทุกแบรนด์
เอองานขายงานขาย
เออ ทำไมเราแบบโอ้โห skill ไม่ธรรมดา
อ๋อก็พอดี พอมัน ใช้จริงอยู่แล้วครับผมแล้วก็
เออ
represent ความเป็นแบรนด์แบรนด์พวกนั้นอยู่แล้วก็เลยแบบ
มันง่ายเนาะ
เฮ้ย มันง่ายอ่ะก็มีคนถามว่าใช้อะไรถ่ายไงเออก็นอกจากที่ใช้ถ่ายแล้วก็มีสิ่งที่เราอย่างอื่นที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
เออ
อ่า
ไง แล้วก็มีมากนอกเหนือไปกว่านั้นอีกแต่รู้สึกว่าทวิตมันเริ่มยาวแล้วนะ
อ่า ก็เรียกว่าเป็น skill ที่แบบว่าทุกคนชื่นชมและลูกค้ารัก
สาธุครับ
ก็นี่ไง
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าใช้จริงจริงๆเพราะว่าอย่างเช่นเอ่อวันนั้นเหมือนต้นทวิตเป็นเรื่องของการถ่ายรูปลงในทวิตเตอร์เนาะก็ก็ใช้ใช้จริง
เออ อ่าอ่า
ๆ แล้วก็แบบก็ภาพมันออกมาสวยจริงๆ
อ่
ก็ของมันดีจริ
อืม
า
ง ก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านั้น
เออลูกค้าเออคนถ่ายที่เดิมแบบดีไง
คนขายดีด้วยหรือเปล่าเออลูกค้าก็เลย happy
แบบ
ก็
เออ
skill คนคนถ่ายก็อาจจะมีนิดนึงครับผม
เออ
เออ
เออโอเค
โอเค
ขอบคุณคร
โอ
ค่ะขอบ
ับ
เคขอบคุณครับขอบคุณ
คุณค่ะ
มาถ่ายด้วยนะ
ครับ